สบายดีพี่น้อง วันนี้นี่ตอนทำเข้าสู่ซ่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง กับตอนนี้เนาะซบเซิร์ฟไว้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ซบเซิร์ฟไว้ก่อน คือแบบไก่มาตอนหลับไปก่อนเนาะ งานแต่งชาวดินชาวดิน งานแต่งพี่น้องงานแต่ง งานแต่งเพื่อนไก่หรือว่าเสี่ยวไก่เนาะเสี่ยวไก่นั่นเองผู้ชายนี่พี่น้อง เรียนรุ่นเดียวกันเนาะ กำลังเตรียมพร้อมเนาะ ตอนเช้าสิหลับ เอ้ยสิส่งเคยเนาะแต่ตอนแรกเป็นเป็นเป็นหลับแขก ครอบครัวชาวดินเนาะพี่น้อง เจ้าบ่าวเขาเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยบ่แม่นเนาะ <laughs> เพื่อนเจ้าบ่าว นี่ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวปลอมบ่นี่ว่า อันนี้เจ้าบ่าวเฮาพี่น้อง
สบายดี
เออ เพิ่นก็
งานแต่งสาวดินเด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้เพิ่น
โอเคโอเค
เป็นมื้องานแต่งของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นนะพี่น้องฝากไปติดตามนี่เด้อ
เออแม่นแล้ว
ช่องชาวดินพี่น้อง
ฮะ บอสตัวนี้เฮาเฮาเฮามัด เฮามัดต่อทีม
ชาวดินภาษาลาวเนาะเสี่ยว
เออสบายดีเจ้า
เอาบ่มีก็ได้อายโดยเขาจะมาหาอายคือเก่า โดยคิดถึงโทรศัพท์เด้อ ไปก่อนรถเขาพาอยู่ บาย
นี่เจ้าบ่าวคนต่อไปพี่น้อง เออ
ยังหาคู่ยังหาคู่
นะฮะครูว่าจะ
ยังบ่ทันมีคู่ให้ เป็นเจ้าบ่าว ยังขาดคู่
หาให้มันเด้อพี่น้อง เสี่ยวไก่มีถูกใหญ่เด้อคือล้วนเด้อพี่น้อง อันนี้บักนี้แห้งกระสูงพี่น้องเลย แห้งกระสูงใหญ่
เป็ดเป็ด
บางทีทุกงานกันใหญ่เสี่ยวไก่แต่ละคนมันบ่ได้บ่ได้ผู้น้อยมีแต่ไก่ผู้เดียวน้อย
หมอนนั่นน่ะลูกสามเมียเมียสองแล้ว
ลูกสามเมียสองเลยตรงนี้มันมางานแต่งมันได้เก็บเงินพี่น้อง
ได้เก็บเงินอีกลูกสามเมียสอง
เออ
ฮะ
เหรียญบาท
แก้โน่แก้บ่ได้บ่ได้มันต่ำไหม ต่ำทางเข่าบ่ได้ แก้นะ แล้วคือว่าสิเอา
ตอนเสิร์ฟเสิร์ฟเดี๋ยวสิพาไปแล้วสิพาไปเบิ่งเจ้าสาวดอกพี่น้อง บ้านเจ้าสาวบ่ไกลดอก นี่สิมาโปรโมทมันบักนี่เพราะว่ามันหาคู่แท้ดนเลย
เอาตั้งของเนาะ ยังหาครูยังขาดครูขาดแคลนอยู่
เซฟบักโน่ด้วยมันได้เมียละ
ฮะ
บักนี้มันได้เมียละ
เมียสองลูกสาม
เออ
เอาไง ตีทงไหนบ้านหนึ่งได้วิดีโอหลอดหนึ่ง
เฮ้ยโน่ตีกลองกูฟังด้วย เป็นเยอะ โอ
โอ้ตีกลองก็บ่เป็น
้ เออล้างจัดการด้วย
ตีกลองก็บ่เป็นนี่ เสียนให้เบิ้งก็ตี
อืม
มัดมัด
<laughs>
น้องบอกบ่มีคนที่เอาใจ น้ำคำสามใบ ฟังแล้วก็น่ายินดี อายจึงได้ลง พะวงถึงยอดนาลี คิดเห็นคำเบาก่อนกี้ น้องคนดีว่าจะ จริง แต่แล้วความจริง
ใช้เบอร์มาเลยอ่ะส่งเบอร์มาได้นะ
ยอมมาควันมา
เออโอเคโอเค นี่มันเอาโจมันถ่ายรูปมัน
เออ
ทำวิดีโอนี่คือ อันนี้นี่
คืออะไรโน่ เคยคนต่อไปมึงนะ
บ่นะนี่นี่นี่พักวันนี่พักวัน
กินข้าวก่อน เตรียมแล้วจ้ะ
กินข้าวบ่หลายปานใดกินข้าวบ่แซ่บช่วงนี้
จะไหนกินข้าวแซ่บมึงตัวใหญ่เนาะ
กินี่ได้ส่งนี้แต่ติ๊กมากิ
มีแต่ผู้บ่าวโสดพี่น้องไง
ลาวันละวัน
เสี่ยวไก่
หาหาตัวนะ
อันนี้ก็เสี่ยวก็เสี่ยว
เออเป็นหมู่กับมอตะนี่ ไอ้ตะ
ใช้เปลี่ยนสุดแล้วพี่น้อง
บ่บอกเฮาเนาะเฮาก็บ่จักลายแล้ว
บอกนะกูว่าอยู่มาเด้อไอ้น้องเฮาแชทมึงจะไปบอกกันได้บัก
มือฮอดเฮาก็นอนเลย แชทแล้วเฮาบ่ได้เข้าเฟซ
คือบ่ได้ยินเสียง
บ่ทันลิ้นเนี่ยมันก็บ่ทันลิ้นเนี่ย
เออ
ของของบ่โทรหาว่า
ตอนนี้จะ
เจ้าสาวผู้อายุเท่าไรพี่น้องเอ้ย แต่เจ้าบ่าวนี่ อายุที่ประมาณไก่เลยเนาะ ก็สามสิบปีแหละ เซิร์ฟเซิร์ฟพี่น้องเดี๋ยวพุ่นแหละอีกสายๆหน่อยเนี่ยสิไปหา สิไปหาเจ้าสาวเนาะ
ได้เสี่ยว
เอาเลยตามสบายเจ้า กูสิถ่ายคลิปไปเรื่อย
ล่างๆเสี่ยว มา กูจะไปถ่าย คลิปมึงบาดนึง
มาพี่พี่ นี่แหละเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวคนต่อไปพี่น้อง เรื่องมึงโสด
มากระโจดแล้วเนาะ
โสด
ยังยัง
กลุ่มสมามีกลุ่มโสดพี่น้อง นี่นี่บางนี่ บางนี่แห่งโสดพี่น้องเลย
ยังอีกเลย
มึงโสดเยอะ
บ่
ฮะบ่โสด
โสด
โสดเออ โสดหามันได้บอกโยกเยกพี่น้องเอ้ย บอกโยกเยกกัน มึงจักปีอะไรเนาะปีนี้ จักปีอะไรอยู่มึง
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบยังแจ๋ว
สามสิบยังแจ๋วไก่สองเก่ามึงเนี่ยเจ้า กันนะสามสิบ เอ่อ บักแรมจักปีวะเจ้าบ่าวนะ
สเก้าสามสิบ
สองเก่าเนาะสามสิบเนาะอันนี้แหละ
แรมอ่อน
สเก้า
แม่มึงซ้ำซ้ำกูแล้ว
แรมประมาณสเก้า
เก้าสิบสาม
เก้าสแปดสเก้านี่
เก้าสิบสามบักแรมกูเก้าสิบสองกูเกิดก่อนมันแล้วสะ มีกองนำไพ่ตีกองวะ
เออแต่ผมเนี่ยกูสิตีกลองเนี่ย
เอ้า มึงตีนเป็นได ทางนั้นลองรถแล้วเอ้ยลองเครื่องเสียงพี่น้อง ลองเครื่องเสียงสิไปแห่เนาะแห่เคย เครื่องเสียงสิไปแห่เคยเนาะพี่น้องนี่
ลูกกับพูดได้ไหมจับไปซื่อๆนี่
ตีตี สิเบิ่งนี่
ไปตีเป็ด บอกให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายตีครับตีตีพี่น้องเบิ่งดู
ตีบ่เป็นนะ
ตีตุ่มตุ่มไม่รอด เอาซะนะ
เอาเอาบักใหญ่ ใหญ่ ขนาดเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอบมกขอบใจหลายๆที่ติดตามและครับชมคลิปไก่เนาะ บ๊ายบาย
ยังแล้ว
โสดอยู่ไหมมึงโสดอยู่
โอ้
ฮะ
ลูกสาว
โสดลูกสาม